หลายๆคนที่ลูกค้าก้าวเข้ามาวัดสายตา หลายๆคนนะที่ลูกค้าก้าวเข้ามาวัดสายตาเนี่ยเอ่อสอบถามอาการข้อแรกมองไกลไม่ชัดหรืออ่านหนังสือไม่ชัดอ๋ออ่านหนังสือไม่ชัดซึ่งแน่นอน เราไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์ในการวัดสายตาอ่านหนังสืออยู่แล้ว แต่ผมปรากฏว่าลูกค้าเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่แม่นอ่ะขอเป็นคอมพิวเตอร์วัดสายตาได้ไหมอ่ะหรือว่าพอบางทีเราวัดสายตาเสร็จเราวัดสายตาอ่านหนังสือเสร็จเจอค่าสายตาแล้วบวกร้อยห้าสิบสมมุติกัน เราก็ เอ่อเตรียมจะให้เลือกกรอบแว่นจะไปตัดเขาก็จะถามไม่วัดสายตาเหรอ เออเราก็เออคำว่าไม่วัดสายตาคืออะไรเนี่ย ความหมายของเขาก็คือ ไม่ใช้คอมพิวเตอร์วัดสายตาหรอไอไอที่เราใช้เลนส์เสียบอยู่นะครับยังไม่เรียกว่าเป็นการวัดสายตานะ ความหมายก็คือไม่ว่าจะอ่านหนังสือหรือมองไกลอ่ะสิ่งหนึ่งที่ต้องทำ จนกลายเป็นธรรมเนียมปฏิบัติไปละก็คือการเอาหน้าเข้าไปเกยคอมพิวเตอร์แล้วก็ยิงค่าออกมาขอให้ได้ยิงก็สบายใจละ ผมเองผมมักพบว่าเป็น เอ่อค่าสายตาบางทีมันเป็นค่าแห่งความสบายใจนะ คืออย่างเช่นคนวัดสายตาได้บวกหนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอนเรารู้กันอยู่แล้วว่าในส่วนของตัว ค่าสายตาที่เกิดขึ้น ค่าสายตาที่เกิดขึ้นเนี่ย เอ่อบวกหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเราไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์วัดสายตาในการวัดแล้วได้บวกหนึ่งร้อยห้าสิบแน่นอน แล้วแต่ถ้าเราไม่ทำการใช้คอมพิวเตอร์วัดสายตาลูกค้าก็จะเอ๊ะ หนึ่งร้อยห้าสิบจริงๆหรือเปล่าใช่ไหมอะไรต่างแบบนั้น แล้วก็เกิดอาการไม่มั่นใจแบบเอ๊ะมันมันใช่หรอแล้วมันผ่าน บางทีผ่านไปถึงกับยกเลิกการตัดแว่นเพียงเพราะว่าไม่ยอมใช้คอมพิวเตอร์วัดสายตาให้ เราก็เลยต้องทำการ วัดด้วยคอมพิวเตอร์แต่ไม่ต้องปริ้น พอวัดด้วยคอมพิวเตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่ต้องปริ้นก็ โอเค ได้ละใบใบค่าสายตา พอได้ใบค่าสายตามาเสร็จเราก็จะไม่ปริ้นเราก็ จะมองมองหน้าจอแล้วก็เออค่าสายตาบวกร้อยห้าสิบมองไกลชัดเป๊ะเลยนะไม่ต้องใช้แว่นเพราะว่ามองไกลไม่มีค่าสายตาส่วนค่าสายตาอ่านหนังสือบวกร้อยห้าสิบ ลูกค้าก็จะรู้สึกเกิดความมั่นใจเออฉันถูกวัดสายตาด้วยคอมพิวเตอร์แล้วใช่ใช่ฉันมองไกลชัดแสดงว่าอ่านหนังสือบวกร้อยห้าสิบมันคือค่าที่แท้จริง ลูกค้าพอเกิดความมั่นใจอะไรต่างๆที่ว่ามาแบบนี้มันก็ส่งผลกระทบทำให้เอ่อเมื่อความมั่นใจมาอะไรอะไรก็พูดง่ายจุดเริ่มต้นทั้งหมดเกิดจากในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์วัดสายตาเท่านั้นเลย อ่าจุดเริ่มต้นทั้งหมดเกิดจากคอมพิวเตอร์วัดสายตาเท่านั้นเลยดังนั้นเนี่ยผมกำลังพูดถึงความสำคัญของคอมพิวเตอร์วัดสายตาเนี่ยมันเป็นเสมือนแบบเขาเรียกว่ามันมันเป็นเสมือนอุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้เพื่อ เพื่อที่จะบ่งบอกว่า เครื่องที่เราอ่ะมีคอมพิวเตอร์นะแต่เราก็รู้ๆกันอยู่บางทีใช้คำว่าถ้าเจอลูกค้าที่เข้าใจอ่ะ เราไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้ อ่าถ้าเจอลูกค้าที่เข้าใจเราไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้แล้วก็วัดระบบสไตล์ของเราอ่ะใครถนัดแบบไหนยังไง เอ่อมันก็ใช้แบบนั้นเลยแต่ คราวนี้มาส่วนของความจำเป็นของเครื่องคอมพิวเตอร์ละประโยชน์ของเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ดี อย่างแรกเลยเนี่ย อย่างอย่างแรกเลยเนี่ยประโยชน์ของคอมพิวเตอร์นะค่าเอียง อ่าประโยชน์ของคอมพิว ไม่ไม่งั้นเอาตังทอนพอดีทอนไปเลย เอาตังทอนพอดีทอนไปเลย เออเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เอา เอาตังทอนทอน เอาเอาเอาตังทอน โอเคหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาท อ่าตังทอน อ่ะต่อ ทีนี้ว่า ในส่วน ในส่วนของในส่วนของเรื่องการทำงานคอมพิวเตอร์เนี่ย ประโยชน์จริงๆคอมพิวเตอร์เนี่ยในมุมมอง ผมให้ค่าความแม่นที่เป๊ะ เอียงและองศาเอียง หมายความว่าอะไรหมายความว่าในส่วนของตัว ในส่วนของตัวค่าสายตาเนี่ยเมื่อเราเจอเมื่อเมื่อเราเจอค่าสายตาที่เรา กระดาษที่มันปริ้นออกมาเราเจอค่าสายตาลบห้าร้อยเอียงลบห้าสิบองศาเอียงร้อยแปดสิบ สิ่งที่เชื่อได้แน่ๆเลยอ่ะก็คือในส่วนของตัวองศาเอียง อ่าสิ่งที่เชื่อได้แน่ๆเลยคือในส่วนของตัวองศาเอียงว่าเป็นองศาเอียงร้อยแปดสิบแน่นอนเอียงห้าสิบก็เชื่อถือได้นะถือว่าเอียงห้าสิบก็เชื่อถือได้ในส่วนของตัวค่าสายตา ลบห้าร้อยอันนั้นไปหาเอาอีกทีหนึ่งแต่เรายืนเอียงและยืนองศาเอียงไว้มันทำให้เราสโคปปัญหา มันมันทำให้เราสโคปปัญหาได้ใกล้อ่าได้ใกล้เคียงละที่เหลือคือไปหาเอาปรับแต่งอะไรอีกนิดหน่อยค่าที่ คอมพิวเตอร์วัดตาออกมาเนี่ยก็ถือว่า ประสบความสำเร็จ ค่าที่คอมพิวเตอร์วัดตาออกมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จละในส่วนของคอมพิวเตอร์วัดตาที่เราใช้งานเราใช้งานจริงๆกันเรื่องนี้ อีกข้อหนึ่ง เอ่อค่าสายตาประเภทที่มันแบบประหลาดประหลาดอ่ะแบบประมาณว่าเราไม่รู้จะเริ่มต้นหายังไงอ่ะคอมพิวเตอร์วัดตาช่วยได้ อ่าคอมคอมพิวเตอร์วัดตาช่วยได้ ในส่วนของตัวค่าสายตาที่เราไม่รู้จะหายังไงอย่างเช่นเรามองทรงละว่าเอ๊ะคนเนี้ยเดินเข้ามา อายุหกสิบปีอ่ะน่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบ สายตาอ่านหนังสือไม่ชัดมั้งปรากฏเขาดันมาบอกว่าอ๋อมองไกลก็ไม่ชัดอ่านหนังสือก็ไม่ชัด แล้วเราพูดถึงเรายังไม่ใช้คอมพิวเตอร์นะเราใช้เลนส์เสียบเสียบหา เอ่อ บวกก็ไม่ work ลบก็ไม่ work พอบวกไม่ work ลบไม่ work เนี่ยเราจะทำยังไงอ่ะ เราเราจะทำยังไงดีในส่วนของคำว่าบวกก็ไม่ work ลบก็ไม่ work เนี่ย เราก็เอ๊ะจะจะทำยังไงดีผลปรากฏว่าวิธีแก้ ววิธีแก้นะก็คือ เอ่อใช้คอมพิวเตอร์นำร่องไปก่อนเลย พอใช้คอมพิวเตอร์นำนำร่องไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยในส่วนของตัวค่าสายตาที่ได้มันคือการโยนหินถามทาง บางทีแบบบวกก็ไม่ work ลบก็ไม่ work เผลอๆบางทีมันมีเอียงอย่างเดียวอย่างน้อยสุดเราก็ทำให้เรารู้ว่าเป็นการโยนหินถามทาง เราใช้คอมพิวเตอร์จริงๆวัดสายตามีประโยชน์ประมาณนี้อ่าในส่วนของคอมพิวเตอร์วัดสายตานะแล้วก็ ข้อถัดมาในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์วัดสายตาเนี่ยมันให้ประโยชน์ในเชิงของ มันให้ประโยชน์ในในเชิงของการหา การหาค่ากว้างๆ เช่นสมมุติว่าเราวัดสายตาหาจุดอ่านหนังสือเราไม่รู้จะหายังไง คอมพิวเตอร์มันบอกค่ามองไกลเราคาดการณ์ค่าอ่านหนังสือได้ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราวัดด้วยคอมพิวเตอร์จับวัดคอมพิวเตอร์ออกมาสตาร์ทแรกบวกสามร้อย อ่าวัดวัดวัดสายตาแรกนะออกมาบวกสามร้อย เรารู้แล้วว่าในส่วนของตัว เอ่ออ่านไอ้บวกสามร้อยอ่ะเราลองมา test ละ เออเสียบบวกสามร้อยไปเขา อ่านหนังสือยังไม่ได้หรอกแต่มองไกลได้ เราคาดการณ์ได้เลยว่าค่าสายตาอ่านหนังสือเนี่ยน่าจะ เกินจากบวกสามร้อยไปประมาณบวกสี่ร้อยบวกห้าร้อยแถวๆนี้แหละ มันอย่างน้อยที่สุดมันทำให้เราคาดการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาได้ดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลย อ่าดีดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลย ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งสักครู่ ดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลย ดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์วัดสายตา เอ่อผมมองว่ามันมีประโยชน์ประมาณนี้อ่า มันมันมันมีประโยชน์ประมาณนี้ ซึ่ง อีกอีกข้อหนึ่งที่ผมมักจะเอามาใช้กับคอมพิวเตอร์วัดสายตาเอามาใช้อ่ะนะ เออเอามามองซูมเข้าไปในดวงดวงตาเขา มันจะได้ภาพที่ขยายใหญ่ขึ้น ผมเคยเจอภาพแปลกๆในคอมพิวเตอร์วัดสายตา เอออย่างในคลิปวิดีโออ่ะเป็นภาพผังผืดที่เกาะที่เอ่อโชว์อยู่ที่ดวงตาผ่านหน้าจออ่า ผมยังเคยเจอ เอ่อดวงตาที่แบบ เขาเรียกว่ากระจกตามีแม็ก มีแม็กเย็บ เย็บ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 ล้อมรอบกระจกตาไอ้เราก็เอ๊ะ ความเดิมตอนที่แล้วตอนที่เราเรียนเรื่องในส่วนของตัว ในส่วนของตัวการผ่าตัด ตาเป็นต้อกระจก อ่า แล้วเราจะต้องผ่าตัดยกยกในส่วนของตัวกระจกตาออกแล้วเปลี่ยนเลนส์ตามาใหม่ ในส่วนของตัวการการเปลี่ยนเลนการเปลี่ยนเลนส์ตาใหม่นะทานน้ำก่อนสักครู่ ในส่วนของการเปลี่ยนเลนส์ตาใหม่เนี่ย ต้องบอกว่า ความแตกต่างของ คนที่ผ่าตัด กับคนที่ไม่ได้ผ่าตัดคือไอ้รอยแม็กเย็บที่อยู่ข้างหน้ากระจกตา ซึ่ง มันไม่ได้สังเกตง่ายด้วยตาเปล่า แต่พอผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์วัดสายตาซึ่งมันมีกำลังซูมขยายขึ้นมาเนี่ย เราจะพบว่าเขามีแม็กเย็บรอบกระจกตาแล้วเมื่อมีแม็กเย็บเย็บเอ่อไปผ่าตัดอะไรต่างๆอย่างที่ว่านี้ มันก็ส่งผลให้เราคาดการณ์ได้ว่าอ๋อคุณลูกค้ามีเอ่อไปผ่าตัดมาหรือเปล่าเพราะเราเห็นรอยแม็กเย็บ ลูกค้าก็จะเออส่งเสริมความน่าเชื่อถือของเราไปคอมพิวเตอร์วัดสายตา ให้ให้เขาเรียกว่าให้ฟังก์ชันแถมประมาณนั้นกับเรา เรื่องหนึ่งที่ลืมที่ลืมเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะนะเรื่องหนึ่งที่ลืมในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์วัดสายตาไม่ควรตั้งอยู่ในที่สว่างเกินไปหรือมืดเกินไป เรานึกภาพคำว่าสว่างเกินไปหมายความว่าอย่างนี้ อยู่ในที่กลางแจ้ง อ่าอยู่ในที่กลางแจ้งซึ่ง สว่างเกินไปอยู่ในที่กลางแจ้งคือเอ่อกลางแดดเลย วัดสายตาออกมาค่าเพี้ยนแน่นอน ต่อให้แพงขนาดไหนก็เพี้ยนของราคานะ ต่อให้มันราคาคอมพิวเตอร์แพงขนาดไหนก็เพี้ยน อยู่ในที่มืดเกินไป เช่นอยู่ในห้องมืด ห้องสลัวมากๆ ไฟน้อย ก็ทำให้ค่าสายตาเพี้ยนเช่นกัน เอ่อทิศทางในส่วนของการวางคอมพิวเตอร์วัดสายตาเนี่ย วางย้อนแสงก็เพี้ยน ดังนั้นเนี่ยทั้งหมดที่พูดเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมคอมพิวเตอร์วัดตาถึงควรจัดเอาไว้ในห้องที่ควบคุมแสง อ่าควบคุมแสงประมาณนั้น เพื่อที่จะให้ในส่วนของ step ของของการวัดสายตาเป็นไปอย่างมีมาตรฐานและแม่นยำใกล้เคียงมากเอ่อใกล้เคียงค่าความเป็นจริงมากที่สุด เอ่อ บางคนน่ะ บางคนค่าสายตาบางอย่างมันไม่น่าจะเป็นไปได้ในคอมพิวเตอร์วัดตากับชีวิตคนจริงๆ ยกตัวอย่างเช่น อ่านได้สายตาเกือบเป็นปกติเลย สั้นนิดเดียวอ่ะ แต่ค่าสายตาอ่านขึ้นมาเป็นลบห้าร้อย ซึ่งไม่แน่ใจหรอกว่าความผิดปกตินี้มันเกิดจากอะไรอ่ะนะ แต่ต้องบอกว่าเอ่อค่าสายตาที่ให้สมมุติว่าเขาสั้นจริงลบห้าสิบแล้วค่าคอมพิวเตอร์อ่านมาลบห้าร้อยถามว่าเราจะเชื่ออะไร จงเชื่อในสัญชาตญาณตัวเองว่าค่าสายตาที่เราใส่ลบห้าสิบแล้วลูกค้ามองเห็นชัดเป๊ะคือค่าสายตาที่ใช่ อย่าจ่ายค่าสายตาตามคอมพิวเตอร์โดยเด็ดขาด ส่วนใหญ่หลายๆคนที่วัดสายตาไม่เป็นหรือเข้ามาวงการนี้ใหม่ๆ คอมพิวเตอร์วัดค่าอะไรจ่ายค่าตามนั้นเลย คือถ้าหากว่ามันแม่นขนาดนั้นนะ หมายถึงว่าถ้าคอมพิวเตอร์วัดสายตามันแม่นขนาดนั้นนะ เออบอกเลย ไม่ต้องมานั่งวัด manual หรอก ไม่ต้องมานั่งวัดแบบว่าในส่วนของตัว ในส่วนของตัวค่าสายตา เราต้องมานั่งหากระเป๋าวัดเลนเสียบต้องมันเสียบต้องอะไรต่างงั้นก็ งั้นใครก็ได้กดคอมพิวเตอร์ปริ้นจบ เอ่อจบเลยอ่ะ แต่นั่นคือสิ่งที่คิดไง เรื่องจริงมันไม่ใช่ เรื่องจริงเนี่ยคอมพิวเตอร์เป็นเพียงเครื่องมือเครื่องมือชิ้นหนึ่งในการวัดสายตาอีกข้อหนึ่ง คนที่มีภาวะโรคคอมพิวเตอร์จะไม่ขึ้นนะ ยกตัวอย่างเช่น ภาวะสมมุติว่าต้อหิน เรานึกถึงภาพต้อหิน ความเดิมตอนที่แล้วที่เราคุยเรื่องของโรคตาในส่วนของตัวที่เรียกว่าต้อหิน ต้อหินคือเท่ากับตาบอดเนาะคอมพิวเตอร์มันจะขึ้นอะไรอ่ะ ในเมื่อมันเท่ากับตาบอด แต่เรามองภายนอก ดวงตาเขายังคงเป็นดวงตาปกติอ่ะแต่ไม่มีเราไม่รู้หรอกเพราะมันคือโรคที่ซ่อนอยู่ภายใน คอมพิวเตอร์จะเป็นตัวบอก ยิงคอมพิวเตอร์ไปครั้งที่หนึ่ง error ครั้งที่สอง error ครั้งที่สาม error แต่เอ๊ะคอมพิวเตอร์เราเสียหรือเปล่า แต่พอคนไข้คนนี้ไปแล้วเอาคนใหม่มานั่งเอ้าวัดได้ปกติ ไอ้อย่างนั้นอ่ะ คือใช้คำว่าให้เราต้องใส่ไว้เลยว่าคนคนนั้นอ่ะมีภาวะโรคส่วนว่าเป็นโรคอะไรเนี่ยเดี๋ยวไปวินิจฉัยกันอีกทีนึง แต่อันเนี้ยเราพูดถึงประโยชน์ของการใช้คอมพิวเตอร์ว่ามันเอามาใช้ประโยชน์ประมาณนี้ เอาล่ะใครมีคำถามอะไรจะถามบ้างว่ามาเลย